แม่งเขาคือเขาอยู่ที่บ้านนะ
โอ้ยแป๊ดมึงนี่เหมือนจะไปทอดแห
ไอ้ชิบหายมึงไม่นึกจะอายเลยอะไร
ไม่ ได้อายเลยชิบหาย
เฮ้ยมีกี่คนมี3 คน
มี3 คน
ไอ้เหี้ย
เอา
อ้าว
ของใครอ่ะ
แล้วเป็นถึงนายกทำไมทำงั้นน่ะ
ทำไม
เขาข้องแกงผมนะเอา
เอ้าเขากางเกงมึงดิกางเกงกูกูจะโยนเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรไอ้เช้ากางเกงมึงไปตรงนั้นแล้วไม่เป็นไรปล่อย
ไม่ต้อง
หนู
เอ้าอีเหี้ยมึงเอาไปใส่ได้อีควาย อีมึงก็ต้องเอากูของกูไปด้วยเย็บร่วมกันมึงถึงจะใส่ได้
แล้วมันเป็นใครวะเนี่ยคนนั้น
อีชิบหายเอาไม่ได้ดูสภาพหุ่นตัวเองเลย
เอาไปฝาก
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเอาวางไว้ตรงนั้น
เอาว่า
วางข้างบนวางบน ไม่เป็นไรกางเกงมันมีขาเดี๋ยวมันเดินมาเอง
คงไม่เดินแล้วพี่
กางเกงไม่ใช่แมวนะพี่
มันหลับแล้ว
นะฮะ เฮ้ยเรียกมันดิ
เรียกมันจะมาเลย
มันได้ยินมันมีหู
คงไม่ได้ยินแล้วนะ
ทำไม
หูตึงแล้วนะ
ไอ้ชาวพังมึงเมียกูจะไปอาบน้ำมา อาเจ็บมากกู
ใช่ป่ะเอาชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
อีตา
ขอร้องครับนายก
อะไร
กางเกงอยู่
ให้พี่เขายืมพี่
กางเกงอยู่ด้วยมึง
โอ้โหบ้า ไหวหำก็ยอม
มึงก็เดินลงไปหยิบสิมึงยากเย็นอะไรตรงไหนวะ
จะเดินลงไปยังไงสภาพแบบนี้แล้วคุณจะเลยพูดไม่คิดนะ
มึงไม่อายเหี้ย เอามา
พี่ครับ ผมจ้างร้อยชุดเครื่องกางเกงขึ้นมาทีครับ ขอบคุณพี่
ยังไม่กลับ
เออ
ยังไม่กลับนะโอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวไปเรียกให้โลกันต่อนะ
ขอบคุณ โอ้ขายโลอ่ะ
โอ้ลุก
เอาพูดดีๆอ่ะขอบคุณแค่ครับ ลาแขกให้เรียบร้อย
อะไรพี่เลน ไม่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันสูง มันสูงเกิน
ก็อย่าคิดมากแล้วกันดูตลกก็เพื่อความสนุกสนานให้ความสุขกับท่านเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ก็คือเรามาสลับบรรยากาศ
พรุ่งนี้ครับลำไยให้ทองคำ
อ่า
แล้วก็มะรืนระยำห้ำทองแดงครับ
ไอ้หำทองแดงไม่ได้มา
ไม่ได้มาลำไยให้ทองคำนะฮะ
พรุ่งนี้มาดูไหกันนะฮะ
มาให้กำลังใจกันกับศิลปินที่มีความรักความศรัทธาในตัวพี่พึ่ง
ครับผม
ก่อนกลับวันนี้นะฮะพี่น้องครับช่วยกันอุดหนุนร้านค้าด้วยนะฮะ
ครับ
ช่วยกันนะฮะช่วยกันซื้อ
อาหารเยอะแยะมากมายเสื้อผ้าเยอะ
เลขให้กันเยอะเหลือเกินผมให้เนี่ยเฉียดทุกปีเลยนะคนคอยผมให้นะ
ครับ
วันนี้เขาบอก1331เนี่ยอัน
ครับ
208น้องเพชรหลวง แต่ผมให้เลขไปจำกันเอาเองนะ
เลขอะไรครับ
272
เฮ้ย272ออกงวดที่แล้ว
ก็บอกแล้วอย่าลืมไง อย่าลืมไปซื้อตามควายเลยนะมึง มึงจะไปซื้อตามกูรับกิน
99ก็ซ้ำมาแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ดวงก็แล้วกัน
ครับผม
แต่ว่าหวยพี่พึ่งเนี่ยออกประจำนะเราไปกลับให้ดี วันที่13นะฮะแล้วก็31 31 ปี
13
1 1 กับ 1 กับ 1รวมกันเป็น2 3 กับ 3รวมกันเป็น6 2 6 6 2 3 2 6
ครับผม
มึงคิดมากกว่ากูอีกกูว่า73แทน1
เอาไว้พบกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับโชคดีทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย
เฮ้ย
ขอบคุณทุกท่านครับผมโชคดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย นายกองค์การ นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมานั่งชม
ขอบคุณศิลปินทุกท่าน ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ ขอบคุณ คณะกรรมการ นักดนตรี ทุกท่านขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า นะครับพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับ มีศิลปินอีกมากมาย นะครับ
ไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ เพจ อะไร
แผ่นดินสยาม
โชว์ศิลป์แผ่นดินสยาม
ครับผมนะ